สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำขนมเปียกปูนสีดำนะคะอ่ะวันนี้จะมาบอกทุกขั้นตอนเลยเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะ อันนี้เราต้องเผากาบมะพร้าวก่อนนะคะ เผาให้เขาไหม้ให้หมดนะ แต่ไม่ได้ให้เป็นจนขี้เถ้านะ ให้มีกาบมะพร้าวประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ในน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสแม่โอ๋ในนี้เป็นห้าร้อยกรัมนะคะ ใส่ไปก่อนเนาะอ่าพอเราได้เสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้มือบี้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 ขยำขยำแบบนี้นะคะ หรือใครจะนำไปปั่นก็ได้ แล้วแต่เอาที่สะดวกนะ แม่โอ๋ก็ใช้มือบี้บี้อย่างนี้นะคะอ่าให้เขาละเอียดมากที่สุดนะคะอ่ะโอเค พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาใส่ในชามนะ เพื่อจะกรองนะคะอันนี้กรองสัก สองสาม รอบเนาะอ่าเพื่อเอากากออกให้ละเอียดนะคะ ถ้าเกิดใครจะใช้ผ้าขาวบางด้วยก็ได้นะคะ ในนี้แม่โอ๋ใช้เป็นกระชอนสองชั้นนะคะอ่ะโอเค นี่เนาะพอได้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราพักส่วนผสมในส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะอ่ะขั้นตอนต่อมาอันนี้เป็นแป้งเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะสองร้อยกรัมนะคะ ตามต่อด้วยแป้งมันนะคะสี่สิบกรัมนะแล้วแม่โอ๋ก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะอ่ะและต่อด้วยน้ำตาลปี๊บนะหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะ เพิ่มความหอมความมันนิดหนึ่งนะคะอ่ะใส่ลงไปพอใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราใช้มือนวดน้ำตาลปี๊บก่อนนะคะ นวดกับแป้งไปเลยเนาะให้น้ำตาลปี๊บเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆมากที่สุดนะคะ นวดไปให้เขาแตกจนเป็นเล็กๆมากที่สุด แล้วก็เราก็ตักน้ำปูนใสที่ผสมกับอ่ากากมะพร้าวเผาไว้นะคะ นี่มาตักใส่ทยอยตักใส่นะคะ แต่ใส่ทั้งหมดอ่าในผสมแป้งคือห้าร้อยกรัมนะ แต่เราทยอยใส่นะ ใส่ไปนวดไปจนกว่าน้ำตาลของเราละลายหมดนะคะ น้ำตาลปี๊บของเราก็ยังจะมีเม็ดเม็ดอยู่เนาะอ่าเราก็นวดไปอะไรไปอย่างนี้นะคะ จนได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จนละลายหมดแล้วเนาะ แล้วเราก็นำน้ำปูนใสที่ผสมกับกากมะพร้าวเผานะคะ มาใส่ให้หมดเลยนะคะห้าร้อยกรัมส่วนที่เหลือนะคะอ่าพอใส่ลงไปเสร็จนะ เราก็คนให้เข้ากันนะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะไปกวนละทีเนี้ยจะถึงขั้นตอนการกวนนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะกวนนะคะ ตั้งกระทะยังไม่จุดไฟนะคะอ่าอันนี้ก็กรองอีกรอบหนึ่งนะเผื่อมันมีเม็ดน้ำตาลอยู่นะอ่ะทีนี้ก็เริ่มกวนใช้ไฟอ่อนนะคะ กวนไปทางเดียวกันเรื่อยๆนะ กวนไปอย่างนี้แหละใช้ไฟอ่อนนะคะ จนได้ลักษณะแบบนี้นะ และทีนี้แม่โอ๋ก็จะ ทยอยเติมน้ำปูนใสไปนะคะ ในคลิปใช้อยู่ประมาณ พันสองร้อย หรือ พันห้าร้อย นะคะ อ่ะก็กวนไปเรื่อยๆนะทยอยใส่นะไม่ต้องไม่ใส่พรวดทีเดียวนะถ้าใส่พรวดทีเดียวเนี่ยแป้งเขาจะเหลวมันจะไม่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะพอเรากวนได้ลักษณะแบบนี้นะคะคือยกขึ้นแล้วนะเส้นเขาจะเนี่ยหยดหยดขาดขาดแบบนี้นะคะถึงใช้ได้ถ้าเกิดเป็นสายยาวๆทีเดียวยังใช้ไม่ได้เนาะอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยเรามาเทใส่ในถาดเห็นไหมเขาจะลงมาสวยงามนะคะอ่าแบบนี้นะก็ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราพักไว้ให้เขาเซตตัวนะคะยิ่งพักนานยิ่งดีนะคะในคลิปอ่ะประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงได้นะคะหน้าเขาก็จะไม่แตกเนาะ ในระหว่างที่เราพัก เปียกปูนของเราไว้นะคะเราก็มาขูดมะพร้าวนะจริงๆต้องใช้มะพร้าวทึกๆที่แก่นิดหนึ่งนะคะอันนี้มันยังไม่แก่ดีนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะมันมีแค่นี้ก็ใช้ไปก่อนนะอ่าก็ขูดมาได้ประมาณนี้นะคะแม่โอ๋ก็จะนำมะพร้าวไปนึ่งนะนึ่งเพื่อให้มะพร้าวอ่ะไม่บูดง่ายนะคะนี่ก็ใส่ลงไปนะปิดฝานึ่งสักสิบนาทีนะคะนึ่งในน้ำเดือดสักสิบนาทีนะคะอ่ะพอทำอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะนี่เราก็มาตัดขนมเปียกปูนกันนะนี่ขนมเปียกปูนเขาเซ็ตตัวแล้วนะคะแต่อ่าถ้าเกิดว่าเปียกปูนกวนได้ที่หน้าเขาจะไม่แตกเห็นไหมเวลาตัดก็จะตัดง่ายไหมไม่แตกไม่อะไรเลยก็ดึงออกมาก็เขาจะมีความยืดหยุ่นนะคะนี่เนี่ยอ่า กากมะพร้าวอ่ะเวลาเผาอ่ะ ก็เผาให้เขาไหม้ให้สนิทนะไม่งั้นถ้าเกิดว่าไหม้ไม่ ไม่สนิทเนี่ยมันจะมีกลิ่นควันนิดหน่อยนะคะอ่าแบบนี้มันจะไม่อร่อยเนาะอ่านี่พอเรานึ่งมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะร้อนๆเราก็พักให้หายร้อนก่อนนะคะใครจะใส่เกลือลงไปก็ได้นะคะผสมเกลือนิดหน่อยก็ได้นะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยเราก็ มาใส่ในขนมเปียกปูนของเรานะคะนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะโอเคถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ